พระผงปรกโพเก้าใบนะครับ ปีห้าเก้า ของหลวงพ่อกวยวัดสิตารามนะครับ ด้านหน้าจะเป็นปรกโพเก้าใบนะฮะด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผม ปั๊มเลขห้าเก้านะครับ องค์นี้มีบิ่นนิดนึง รุ่นนี้นะฮะมีมวลสารเก่าผสมนะครับ มีผงจินดามณี และมวลสารที่ตกค้างนะครับ ของหลวงพ่อนะ เอามาผสมแล้วก็พิมพ์ปั๊มขึ้นมาใหม่ มวลสารแน่นๆนะครับ เนื้อแน่นปักเลยครับ สวยๆเลยครับเนี่ย ใครที่มีปัญหาในชีวิต ทำอะไรก็ติดขัด มีศัตรูมาคอยกลั่นแกล้งนะครับ มีแต่คนไม่รักอะไรอย่างเงี้ย ลองหามาบูชาดูนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ จับต้องได้ ปีห้าเก้าดีแน่นอนนะฮะ ใครที่ทำอะไรแล้วไม่สำเร็จมีอุปสรรค กีดกั้นเสมอนะครับ ลองหาปรกโพหลวงพ่อกวยมาบูชานะครับ สวัสดีครับ